อานิสงส์ของการสวดมนต์นะคะ ด้วยพระคาถาต่างๆ เนี่ย อย่างน้อยนะคะ เราควรจะสวดให้ได้วันละหนึ่งครั้งก่อนนอน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ การสวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนนะคะ อานิสงส์ก็คือว่า เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราค่ะ จะช่วยทำให้ชีวิตหน้าที่การงานของเรามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ทำให้เราแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง จิตเราก็จะรวมเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น ก็แนะนำให้เพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบทบูชาพระรัตนตรัยค่ะ สวดบทพระคาถาพาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก พระคาถามหาจักรพรรดิ หรือบทสวดตามที่แต่ละคนถนัดได้เลยนะคะ เมื่อสวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องแผ่เมตตาทุกครั้งค่ะ ก็จะช่วยชำระล้างจิตใจของเราเนี่ยให้มีความใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งความใส ความสว่าง ความสะอาด ความบริสุทธิ์ตรงนี้ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ในการดึงดูดสิ่งดีๆ ค่ะ ช่วยเปิดรับโชคดีให้กับเราในทุกๆ วันนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆ ท่านด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ